สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
เข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นนะครับบรรยากาศตลาดหุ้นไทยตอนนี้ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแน่นอนหนีไม่พ้นว่าวันนี้เซ็นเด็กไทยต้องปรับไปอยู่ในแดนลบแน่นอนนะครับหลังจากที่ปรับลดมาเยอะขนาดนี้ครับแต่ว่าไปดูนะครับพร้อมกันว่าตอนนี้ปรับลดลงมามากน้อยขนาดไหนครับล่าสุดลดลงมา สิบเก้าจุดหกหก จุดนะครับสำหรับการปิดตลาดวันนี้เซ็นเด็กไทยยืน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสามหก จุดครับในขณะที่มูลค่าการซื้อขายวันนี้น้อยกว่าเมื่อวานเล็กน้อยครับวันนี้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทครับฉะนั้นมีการปรับลดลงมากขนาดนี้มูลค่าการซื้อขายไม่ว่าจะปรับลดลงไปเล็กน้อยแต่ว่าก็ไม่ถือว่าน้อยเกินกว่าที่คาดเอาไว้การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนหลังจากนี้ทำยังไงดีครับหลังจากที่ตลาดหุ้นไทยมีการปรับลดลงแบบนี้แล้วไปพูดคุยพร้อมกันกับนักวิเคราะห์ในรายการของเรานะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสครับคุณประกิตสิริวัฒนเกตุครับสวัสดีครับคุณประกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณประกิตครับภาพของการปรับลดลงวันนี้ลงมาค่อนข้างหนักเรายังคงเห็นโอกาสความเป็นไปได้ทั้งจากปัจจัยพื้นฐานจากปัจจัยเชิงเทคนิคที่จะมีโอกาสทำให้หุ้นไทยกลับไป rebound อีกครั้งหนึ่งพอจะเห็นบ้างไหมครับ
มันมีโอกาสอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของปัจจัยพื้นฐานเองเนี่ย
ครับ
โอเคว่าก่อนหน้านี้เนี่ยดัชนีจะค่อนข้างตึงๆนะครับ เพราะว่า valuation มันก็ขึ้นมาอยู่ที่ พี อี สิบห้า เท่า โอกาสโดนเทคมันก็มีสูงตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าความคาดหวังในเรื่องการเห็นเศรษฐกิจฟื้นตัวในงวดครึ่งปีหลัง แล้วก็ต่อเนื่องถึงปีหน้าเนี่ย ผมเชื่อว่าตรงตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะฉะนั้นการปรับลดลงมาที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นแค่ระยะสั้นนะครับ สุดท้ายแล้วตลาดเราก็ยังมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
สิ่งที่น่าสังเกตคือในเชิงการวิเคราะห์ทางเทคนิคมูลค่าการซื้อขายที่เกิดขึ้นมันมันไม่ได้เยอะอะไร
อืม
สี่จุดห้า หมื่นล้าน ซึ่งมันถือว่าน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ตลาดปรับเพิ่มขึ้นมาด้วยมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยแล้วประมาณ หกหมื่น เอ่อ ห้าจุดห้า หมื่นถึง หกหมื่น ล้านบาทต่อวัน
ครับ
นะครับ แล้วสภาพสภาวะที่เราอยู่โดยไม่ได้มีปัจจัยขับเคลื่อนใหม่ๆแล้วก็ความตึงตัวทางด้าน
ครับ
valuation บวกกับว่าตลาดเนี่ยมีการสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกลุ่มลงทุนไปเรื่อยๆจนมันเรียกได้ว่าตึงแล้วเนี่ย การมีกระแสข่าวบางข่าวในเชิงลบเนี่ยมันก็สามารถกดดันตลาดได้นะครับ ซึ่งโดยปกติกระแสข่าวพวกนี้เนี่ยมักจะเป็นข่าวลือซะมากกว่า
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวตัวกดดันตลาดนะครับซึ่งเหล่านี้มันมันไม่น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ตลาดลงนานอะไร สุดท้ายแล้วก็ยังมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นนะครับผมมองว่าการลงอันนี้มันจริงๆมันดีซะอีกนะ
ครับ
ลงมาเราก็มีโอกาสซื้อเพียงแต่ว่าเราก็อย่าไปตื่นตระหนกตกใจจนถึงขนาดต้องขายล้างพอร์ตอะไรนะครับ เพราะนั้นไม่มันไม่ได้แรงอะไรเลยนะครับ
ครับถือว่าเป็นการลดความร้อนแรงในตลาดหุ้นได้ด้วยในช่วงระยะหนึ่งนะครับ
ใช่ก็ก็ถือว่าเป็นแค่การชะลอครับ ผมว่ามันไม่ได้ ถึงขนาดเป็นความเสี่ยงที่ต้องเจอเหตุการณ์ปรับฐานใหญ่ๆอะไร นะครับ
ครับ ฉะนั้นถ้าดูจากปัจจัยวันนี้ที่มีการปรับลดลง ปัจจัยหลังจากนี้อะไรยังคงต้องตามต่อ แล้วก็ดูว่ามีปัจจัยไหนเป็นปัจจัยเสี่ยงบ้างไหมครับ
คือตอนนี้ปัจจัยเนี่ยมันมันคงไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับตลาดบ้านเราเองเนี่ยก็ขาดปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆนะครับตอนนี้อย่างที่เรามีความคาดหวังเรื่องเศรษฐกิจฟื้นตัวเนี่ยทุกอย่างมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากนักนะครับมาตรการต่างๆที่ลุ้นในส่วนของภาครัฐที่ออกมาเนี่ยมันก็ไม่สามารถออกมาได้อย่างเป็นรูปธรรมมากนะครับคือสิ่งที่สิ่งที่เป็นมาตรการออกมาจากคสช.ส่วนใหญ่แล้วเป็นมาตรการระยะสั้น
ครับ ครับ
นะครับเป็นมาตรการอะไรต่างๆที่มันมีผลผูกพันไปถึงรัฐบาลหน้าเนี่ยหรือรัฐบาล
ครับ
ภายหลังจากที่ เป็นการเลือกตั้งเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็คงต้องรอรัฐบาลที่มาจากการแต่งตั้งก่อนนะครับตรงนี้
ครับ
เราก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกเดือนหนึ่งถึงสองเดือนที่เราจะต้องอยู่กันไปโดยเรียกได้ว่าความชัดเจนมันยังไม่ค่อยมีอะไร นะครับเพราะฉะนั้นโดยโดยรวมเนี่ยปัจจัยมันไม่ค่อยมีนะครับส่วนปัจจัยกดดันเช่นเดียวกันก็ไม่มี
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าที่เราเห็นปรับลดลงเนี่ยมันก็ต้องลงบ้างเพราะมันขึ้นมาเยอะนะครับก็ต้องโดนขายทางกำไรเป็นเรื่องปกติ
ครับ ครับ
สิ่งที่เราต้องระวังคือแค่ระวังเรื่องกระแสข่าวลือในตลาดแค่นั้นนะครับ
ครับ ถ้าแสดงว่าหลังจากนี้ภาพที่จะเห็นก็คือจะเป็นการปรับเพิ่มขึ้น ปรับลดลง แล้วก็จะลักษณะออกข้างไปเรื่อยๆไหมฮะ
ถูกต้องออกข้างไปเรื่อยๆ
ครับ
ถูกต้องครับก็เราต้องอย่าลืมว่าภายใต้ปัจจัยที่มันไม่มีเนี่ยจะให้มันก้าวข้ามผ่าน พี อี สิบห้าเท่ามันก็มันก็ยากอยู่นะครับ
ครับ
พี อี สิบห้าเท่าเนี่ย มันอาจจะไม่เรียกว่าแพงแต่ว่าก็ไม่เรียกว่าถูกเพราะว่า อี พี เอส growth เราก็แค่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็คุยเรื่องนี้กันมาหลายครั้งละ
ครับ ครับ
ว่า พี อี สิบห้า เท่า อี พี เอส ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยมัน พี อี จี มันก็สองเท่านะครับการที่จะให้ขึ้นมากกว่านี้เนี่ยมันต้องมีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาแต่ปรากฏว่าปัจจัยใหม่ๆเนี่ยมันก็มอพอจะมีแล้วแหละแต่มันต้องรอนะครับ
ครับ ครับ หนึ่งในนั้นคือเราต้องรอฟันโฟจากต่างชาติด้วยไหมครับ
ครับ ถูกต้องถูกต้องเดิมฟันโฟมันจะเข้ามาได้ยังไงถ้า
อืม
เรายังเป็นกฎอัยการศึกอยู่
ครับ
นะครับเราก็ต้องรอนะครับซึ่งกว่ากฎอัยการศึกจะยกเลิกเนี่ยผมว่ามันต้องใช้เวลานะ
ครับ
ที่ต้องใช้เวลาคืออย่างน้อยๆก็ต้องจนกว่าใกล้ที่จะมีรัฐบาลแต่งตั้งเกิดขึ้นน่ะก็อีกสักเดือนสองเดือนนะครับ
ครับ ฉันถ้ามาดูทางเชิงเทคนิคในช่วงนี้ที่ลักษณะเหมือนการเล่นกันเองของนักลงทุนภายในประเทศ ที่มีการเปลี่ยนกลุ่มสลับกันเล่นเพื่อเก็งกำไรแบบนี้ ประเมินในช่วงการลงทุนในช่วงนี้ยังไงดีครับ
ครับ
คุณประกิตครับ
มีแนวรับสำคัญนะครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย ยกแรกนะครับแต่คิดว่าคงคงคงเป็นแค่
ครับ
ชั่วครั้งชั่วคราวก็คือที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
นะครับเราใช่แล้วลองลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นที่บริเวณ
นะครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ
ครับ
นะครับ ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งร้อยสี่
ก็จะเป็น
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบน่าจะเป็นบริเวณแนวรับ ชั้นดี
ครับ
แต่ถ้าหลุดจากสองแนวนี้เนี่ยก็สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าคงไม่ได้ต่ำไปกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย สิบเจ็ด
ไม่ต่ำกว่า หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด นะฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้น room downside เนี่ยมันก็สักสามสิบจุดนะครับวันนี้ลงยี่สิบก็เหลืออีกสัก
ครับ
downside ประมาณสักสามสิบนะครับให้ได้ลุ้นกัน
ถ้าลงไปต่ำขนาดนั้นทยอยเข้าไปเก็บบางตัวได้บ้างหรือยังครับ
ผมก็เก็บสิฮะ <laughs> ลงมาถึงขนาดนั้นก็ได้เวลาเก็บนะครับผมว่ามันไม่มีอะไรหรอกนะครับเราก็ขายกันเองครับรายย่อยก็เล่นกันเองถึงเวลาเขาก็ต้องขายทำกำไรลงมาบ้างนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือ
ครับ อืม
ระมัดระวัง
ครับ
นะครับครับตัวไหนที่หุ้นตัวไหนก็ตามที่ปรับเพิ่มขึ้นไปเอ่อ extreme มากๆ over มากๆเนี่ย การปรับลดลงเนี่ยอาจจะมีการลงยาวนิดนึงอันนี้เราก็ต้องระวังอย่าเข้าไปรับไม้ต่อเร็วนะครับก็ต้องรอนะครับส่วน
ครับ
การปรับฐานของตลาดเนี่ยเจอมันเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เก็บหุ้นที่เรียกได้ว่าหวังลงทุนระยะยาวหน่อยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะพวกหุ้นปันผล สวยๆงามๆเนี่ยอย่างเช่น
อืม
Advance InTouch ผมว่าก็ยังเหมือนเดิมลงมาก็เก็บนะครับกลุ่มธนาคารพาณิชย์ลงมาก็เก็บนะครับค้าปลีกลงมาก็เก็บนะครับ
ครับ ครับ ฉะนั้นถ้าบรรยากาศเป็นแบบนี้หลายคนถ้าทนไม่ไหวจนกว่าจะมีการปรับย่อลงไปขนาดนั้นในกลุ่ม laggard ยังมีตัวไหนน่าสนใจบ้างไหมครับ
ตอนนี้เรียกว่ามันไม่ค่อยมีกลุ่มอะไร laggard มากนะครับถ้าจะ laggard จริงๆเนี่ยในตลาดก็คือกลุ่มพลังงาน
ครับ อืม ซึ่งโอกาสก็ยังปรับเพิ่มขึ้นยากอยู่นะฮะ
นะครับก็สาม ก็ยัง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 ปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ว่าหรืออาจจะเล่นพวกกลุ่มพลังงานทดแทนก็ได้นะครับแต่กลุ่มพลังงานทดแทนก็ปรับเพิ่มขึ้นไปเยอะนะครับก็ยังเหลือตัวที่ยังน่าเล่นอย่างเช่นกันกุลเนี่ยโอเคยังเล่นได้นะครับ
ครับ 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 ที่เหลือปรับขึ้นไปเยอะเหลือแค่กันกุลเท่านั้นนะครับ
ครับครับ
เอาละครับ ขอบพระคุณมากนะครับ คุณประกิตครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอาละครับ กลยุทธ์การลงทุนสั้นๆง่ายๆจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับที่คุณประกิตให้ไว้แน่นอนในช่วงนี้แม้ว่าจะไม่มีปัจจัยอะไรใหม่เข้ามาหนุนหลังจากที่ก่อนหน้านี้เรารับเรื่องของปัจจัยทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะการปรับโครงสร้างเรื่องของเศรษฐกิจจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติแต่นั่นเป็นเรื่องของนโยบายนะครับหลังจากนี้เราคงต้องรอในดูภาคปฏิบัติของทางคสช.ว่าจะสามารถทำได้จริงและขับเคลื่อนไปได้น้อยเอ่อมากน้อยขนาดไหนนะครับในขณะที่เราต้องรอดูการจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนี้และก็รวมไปถึงการประกาศยกเลิกกฎอัยการศึกที่จะทำให้นักลงทุนต่างชาติบางประเทศนะครับที่ไม่ได้มีการสั่งห้ามการลงทุนอาจจะเข้ามาสามารถลงทุนภายในประเทศเราได้ฉะนั้นการปรับลงไปต่ำกว่าพื้นฐานหลายๆกลุ่มนะครับคุณประกิตยังคงแนะนำ ดี แท็ก Advance InTouch ยังคงสามารถลงทุนได้นะครับหรือแม้แต่กลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ก็ยังคงน่าสนใจในขณะที่กลุ่มพลังงานทดแทนนะครับตัวที่น่าสนใจยังคงเป็นกันกุลในขณะที่ตัวที่เหลือมีการปรับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับส่วนถ้าไปดูภาพรวมของ Set Index นะครับให้มองแนวรับที่จะมีการปรับย่อลงมาแล้วค่อยๆทยอยสามารถกลับไปซื้อคืนได้ต้านแรกที่จะเจอก่อนคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับแนวรับแนวแรกนะครับขออภัยครับส่วนแนวรับที่สองจะเจอที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ และโอกาสที่จะมีการหลุดลงมาต่ำกว่านั้นแต่ไม่น่าจะหลุดเกินกว่านี้ที่คุณประกิตบอกไว้คือ หนึ่งพั สี่ร้อยสิบเจ็ด จุดครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ที่ตลาดหุ้นค่อนข้างจะผันผวนขึ้นขึ้นลงลงลักษณะออกข้างมากกว่าหรือลักษณะเป็นไซด์เวย์นะครับฉะนั้นใครช่วงนี้อาจจะต้องรอดูตลาดดูความนิ่งต่างๆนะครับโดยเฉพาะการเล่นกันเองของภายในกลุ่มของนักลงทุนในประเทศซึ่งเรายังคงต้องรอปัจจัยของนักลงทุนต่างประเทศที่จะให้ฟันโฟไหลเข้ามาในบ้านเราอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังกันสักเล็กน้อยในกลยุทธ์การลงทุนครับและนี่ก็คือสิ่งที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะครับในรายการ Stop Loss ที่นี่ที่เดียวที่จะอยู่เป็นเพื่อนกับนักลงทุนนะครับสำหรับใครที่จะติดตาม Stop Loss หรือดูเรื่องของรายละเอียดในการที่จะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไม่ทันไปติดตามย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube ได้นะครับซึ่งเป็น YouTube ของทาง THANAWAN PANTHACHOT นะครับ by Stop Loss แน่นอนนะครับและรวมไปถึงใน Facebook นะครับ Facebook Stop Loss เข้าไปดูติดตามย้อนหลังที่เราจะมีการอัพคลิปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแน่นอนครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการ Stop Loss ครับผมบัณฑิตประทุมตะและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ